ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่หนทางแห่งธรรม เข้าใจธรรมะ ชีวิตดีขึ้นทันที เพียงรักษาศีลสามข้อนี้ ทุกข์ในชีวิตของเราไม่ได้เกิดจากใครทำร้ายเรามากที่สุด แต่เกิดจากปากเราเอง จากการกระทำของเราเอง และจากใจของเราเองที่ไม่เคยถูกฝึก วันนี้เรามาคุยกันเรื่องง่ายที่สุด แต่เปลี่ยนชีวิตได้เร็วที่สุด แค่รักษาศีลสามข้อ ปากดี กายดี ใจดี ทุกอย่างในชีวิตจะเปลี่ยนทันที การรักษาศีลไม่ได้เป็นเรื่องยากอย่างที่หลายคนคิด ไม่ได้ต้องบวชเป็นพระ ไม่ได้ต้องนั่งอยู่ในวัดทั้งวัน แต่เป็นเรื่องของการดูแลตัวเองในทุกลมหายใจเข้าออก ศีลคือเครื่องคุ้มครองจิตใจ คุ้มครองชีวิต เหมือนเกราะที่ทำให้เราปลอดภัยจากความเดือดร้อนที่ตัวเราสร้างขึ้นเอง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจนว่า คนที่รักษาศีลได้ ชีวิตจะเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม เพราะศีลเป็นพื้นฐานของความดีทุกอย่าง วันนี้เรามาดูง่ายๆว่า แค่รักษาศีลสามข้อ ก็ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นได้แล้ว ไม่ต้องมากมาย ไม่ต้องซับซ้อน มีแค่ปาก กาย ใจ เท่านั้นเอง ถ้าเราดูแลสามอย่างนี้ได้ ชีวิตจะเป็นสุขขึ้นแบบทันตาเห็น ข้อที่หนึ่ง ปาก เวลาพูดอย่าให้ผิดศีล คำพูดของคนเรามีพลังมากกว่าที่คิด คำพูดสามารถทำให้คนรักกันได้ และคำพูดก็สามารถทำให้คนเกลียดกันได้ คำพูดเดียวทำให้ครอบครัวแตกได้ คำพูดเดียวทำให้เพื่อนรักกลายเป็นศัตรูได้ พระพุทธองค์จึงให้เราเริ่มต้นที่วาจา อย่าพูดโกหก เพราะการโกหกทำให้ใจเราไม่สงบ จำต้องคิด ต้องปั้นเรื่อง ชีวิตจะวุ่นวายเองโดยไม่ต้องมีใครมาทำอะไร อย่าพูดส่อเสียด เพราะการพูดให้คนแตกแยก ผลย้อนกลับมาหาตัวเราเสมอ คนที่ชอบพูดให้คนทะเลาะกัน สุดท้ายจะไม่มีใครอยากเข้าใกล้ อย่าพูดคำหยาบ เพราะคำหยาบทำให้จิตใจหยาบไปด้วย พูดออกไปคำเดียวใจเราก็สกปรก และอย่าพูดเพ้อเจ้อไร้สาระจนทำให้จิตเราฟุ้งซ่าน พูดจาให้เป็นประโยชน์ พูดแต่สิ่งที่ทำให้ใจสงบ ทำให้คนฟังสบายใจ เพียงเท่านี้ชีวิตเราก็เปลี่ยนแล้ว คำพูดที่ดีเหมือนการแผ่เมตตา คำพูดที่ร้ายเหมือนการปล่อยพิษใส่คนอื่น เลือกให้ดีว่าเราจะเป็นคนแบบไหน ข้อที่สอง กาย อย่าทำให้ผิดศีล การกระทำด้วยกายเป็นสิ่งที่เห็นชัดที่สุด ถ้ากายไม่ดี ใจก็ไม่ดี เพราะใจเป็นนาย กายเป็นบ่าว ใจคิดอย่างไร กายก็ทำอย่างนั้น การควบคุมกายจึงเป็นวิธีฝึกใจที่ได้ผลที่สุด อย่าไปฆ่าสัตว์ เบียดเบียนชีวิตใคร เพราะทุกชีวิตรักตัวเองเหมือนเรา แม้แต่สัตว์ตัวเล็กๆที่กลัวตายไม่ต่างกัน หากเราให้ชีวิตใคร ชีวิตของเราก็จะเบาขึ้นเอง อย่าไปลักทรัพย์ของใคร เพราะทรัพย์ของเขาก็หามาด้วยความลำบากเหมือนเรา ถ้าเราไม่อยากให้ใครมาขโมยของเรา ก็อย่าไปทำแบบนั้นกับเขา อย่าไปทำผิดในเรื่องกาม เพราะชีวิตใครก็มีหัวใจ มีครอบครัว มีความรู้สึก การไปยุ่งผิดที่จะทำให้เกิดเวรกรรมยาวนานไม่รู้จบ กายที่สะอาดคือกายที่ไม่สร้างเวรสร้างกรรม เมื่อกายไม่สร้างกรรมใจก็สบาย ชีวิตก็ราบรื่น ข้อที่สาม ใจ อย่าคิดให้ผิดศีล สิ่งที่ยากที่สุดคือการรักษาใจ เพราะใจมันไว ใจมันคิดเร็วกว่าแสง ความคิดดีเกิดขึ้นได้ ความคิดร้ายก็เกิดขึ้นได้เหมือนกัน แต่พระพุทธเจ้าสอนว่าเราเลือกได้ว่าจะให้ใจคิดไปทางไหน อย่าคิดพยาบาทผูกเวร เพราะความคิดพวกนี้เผาใจเราก่อนเสมอ คนที่โกรธใจเป็นไฟ คนที่อิจฉาใจเป็นเหล็กร้อน คนที่ริษยาใจเป็นมีดบาดตัวเอง แต่คนที่คิดเมตตาใจเหมือนน้ำเย็น ร่มเย็นทั้งวัน อย่าคิดอยากได้ของคนอื่น เพราะเมื่อใจอยากใจก็ฟุ้ง ใจก็ทุกข์ คนที่ฝึกใจให้พอจะไม่เดือดร้อนในสิ่งที่ขาด แต่จะมีความสุขในสิ่งที่มี อย่าคิดไปในทางผิดศีลทั้งปวง ถ้าคิดไม่ดีให้รู้ตัวแล้วดึงกลับมา เหมือนจับลิงที่กำลังจะปีนขึ้นต้นไม้ รู้ให้ทันก่อนที่มันจะหนีไปไกล แค่รู้ทันใจตัวเอง ใจก็เป็นศีลแล้ว เพราะใจเป็นต้นทางของกรรมทั้งหมด ใจคิดดี วาจาก็ดี การกระทำก็ดี ชีวิตก็จะดีตามไปด้วย โดยธรรมชาติ ถ้าใจไม่ผิดศีล ปากและกายก็จะไม่ผิดศีลเองโดยอัตโนมัติ การรักษาศีลไม่ใช่การบังคับตัวเองให้แข็งทื่อ แต่เป็นการอบรมใจทีละนิด เหมือนการเลี้ยงต้นไม้ ต้องรดน้ำทุกวัน ต้องดูแลให้ดี ศีลก็เหมือนกัน ต้องรักษาอย่างสม่ำเสมอ ไม่ใช่ทำแค่บางวันแล้วก็ปล่อยให้ขาด ถ้าเรารักษาศีลได้ทุกวัน ใจก็จะตั้งมั่นขึ้น สงบขึ้น ชีวิตจะมั่นคงกว่าเดิมมาก ศีลที่แท้จริงไม่ได้อยู่แค่ข้อกำหนด แต่อยู่ที่ความตั้งใจของใจเราด้วย บางคนพูดว่า วันนี้ฉันไม่ได้ฆ่าใคร ไม่ได้ขโมยอะไร ไม่ได้ผิดลูกเมียใคร แต่ใจยังคิดร้าย ใจยังร้อน ใจยังอิจฉา แบบนี้ถือว่าศีลพร่อง เพราะต้นของกรรมคือใจ ถ้าต้นไม่ตรง ปลายก็ไม่ตรง ดังนั้นพระพุทธองค์จึงสอนให้เราเริ่มที่รู้ทันใจเมื่อใจคิดไม่ดีให้รู้ทัน เมื่อใจจะพูดไม่ดีให้รู้ทัน เมื่อใจกำลังผลักดันให้กายไปทำไม่ดีก็ให้รู้ทัน ความรู้นี้แหละคือศีลที่แท้จริง ไม่ใช่ศีลแบบท่องจำ แต่เป็นศีลที่เกิดจากปัญญาของเราเอง ปากดีจะนำพาเพื่อนดี ครอบครัวดี งานดี บุญดี เพราะคำพูดที่ดีจะสื่อออกมาจากใจที่ดีคนเราจะดูออกทันทีว่าคนนั้นพูดจากหัวใจเมตตา หรือพูดจากใจที่สกปรก เวลาเราพูดด้วยความจริงใจ โลกทั้งโลกก็จะสะท้อนกลับมาดี แต่ถ้าเราพูดด้วยริษยา พูดด้วยโทสะ คำพูดจะเหมือนการปล่อยลูกศรออกไป แล้วลูกศรก็จะย้อนกลับมาปักใจเราเอง คนที่รักษาวาจาได้ เหมือนคนที่รักษาประตูบ้านให้ดี ไม่ให้โจรคือคำพูดร้ายๆเข้ามาทำลายชีวิตตัวเอง พระพุทธองค์ตรัสว่า วาจาดีเป็นกุศลใหญ่ เพราะวาจาสามารถสร้างบุญได้ทันทีที่พูด การรักษากายให้ไม่ผิดศีลทำให้เรามีชีวิตที่ไม่เป็นภัยกับใคร และไม่ถูกใครเป็นภัยตอบกลับมา เพราะกายที่ดีคือกายที่ไม่สร้างกรรม คนที่ชอบทำร้ายคนอื่นด้วยกายต้องระวังให้มาก เพราะกรรมทางกายหนักกว่าวาจาและใจ เพราะมันส่งผลชัดเจน บางคนพูดเพียงนิดเดียวไม่เป็นไร แต่พอใช้กายทำร้ายคนอื่น ชีวิตจะเปลี่ยนทันที เวรกรรมจะตามมาเร็วมาก การรักษากายไม่ใช่แค่ไม่ฆ่า ไม่ลัก ไม่ผิดกาม แต่รวมถึงการยกมือไหว้ การช่วยเหลือ การแบ่งปัน การยิ้มให้คนอื่น การไม่ทำร้ายสัตว์แม้ตัวเล็กๆ ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นบุญ เป็นศีล ที่ช่วยขัดเกลาชีวิตเราให้เบาสบายขึ้นแล้ว ส่วนใจหากรักษาได้เป็นบุญสูงสุด เพราะใจเป็นต้นกำเนิดของทุกสิ่ง ใจที่ดีเปรียบเหมือนน้ำใส ใจที่ไม่ดีเหมือนน้ำขุ่น ต่อให้เราล้างภาชนะทั้งวัน ถ้าเราเอาน้ำขุ่นมาใส่ ภาชนะก็สกปรกเหมือนเดิม เช่นกัน ต่อให้เราตั้งใจไม่พูด ไม่ทำ แต่ใจยังคิดร้ายอยู่ ชีวิตก็ยังวุ่นวายเหมือนเดิม คนที่รักษาใจได้คือคนที่รักษาศีลได้อย่างแท้จริง เพราะเมื่อใจไม่คิดผิด ปากก็ไม่พูดผิด กายก็ไม่ทำผิด ทุกอย่างจะไหลไปในทางที่ถูกต้องเองโดยธรรมชาติ การรักษาใจไม่ให้ผิดศีล คือการรู้เท่าทันความคิดที่พาไปสู่บาป เช่น ความโกรธ ความโลภ ความหลง ถ้ารู้ทันตั้งแต่เริ่ม เราก็ตัดวงจรกรรมได้ทันที เหมือนดับไฟตั้งแต่ยังเป็นประกาย ไม่ปล่อยให้ลามเป็นไฟป่า ศีลสามข้อนี้ถ้าทำได้จริง ใจจะค่อยๆสว่างขึ้น มีพลังขึ้น เบาสบายขึ้น ทั้งชีวิตจะร่มเย็นเป็นสุขแบบที่ไม่ต้องรอปาฏิหาริย์ เพราะปาฏิหาริย์ที่แท้จริงคือใจเราเองที่สะอาดขึ้นทุกวัน คนที่รักษาศีลได้จะนอนหลับสบาย ทำอะไรก็สบายใจไม่ต้องกลัวใครจับผิด ไม่ต้องกลัวเวรกรรมไล่ตาม ไม่ต้องกลัวเรื่องร้าย เพราะเราไม่ได้สร้างเรื่องร้าย ศีลจะคุ้มครองเราเหมือนเงาที่ตามตัว บางครั้งคนเราคิดว่าการรักษาศีลต้องเป็นเรื่องของพระ เรื่องของคนเคร่ง หรือเรื่องของคนแก่ที่ใกล้ตาย แต่ความจริงแล้ว ศีลเป็นเรื่องของทุกคนที่ต้องการใช้ชีวิตให้มีความสุข เพราะศีลคือสิ่งที่ทำให้ใจไม่เดือดร้อน ถ้าใจไม่เดือดร้อน ชีวิตทั้งชีวิตก็เบาสบาย โดยไม่ต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆ และไม่ต้องรอปาฏิหาริย์ เพราะปาฏิหาริย์ที่แท้จริงเกิดขึ้นจากใจที่สะอาดของเรานี่เอง อย่าไปหาปาฏิหาริย์ที่ไหน ปาฏิหาริย์อยู่ที่ปากเรา อยู่ที่การกระทำของเรา และอยู่ที่ใจเราในทุกลมหายใจ วันไหนปากสะอาด กายสะอาด ใจสะอาด วันนั้นบุญจะเกิดขึ้นทุกวินาที แล้วชีวิตก็จะค่อยๆดีขึ้นเองอย่างน่าอัศจรรย์ เพราะศีลคือรากฐานของความสุขทั้งปวง หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะมอบประโยชน์และความสุขทางธรรมให้กับทุกท่าน หากว่าท่านชอบเนื้อหานี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อที่เราจะได้ร่วมกันเดินทางไปกับธรรมะด้วยกันในทุกๆวัน ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมสร้างกุศลในการรับฟังครั้งนี้ด้วยกันด้วยนะคะ สาธุ